พัสดุมาอีกแล้วครับ มาวันหวยออกเลย นี่กล่องเบ้อเร่อเลยครับ อาวุธพร้อม ดูกัน เดี๋ยว โอ้โห ขนมเต็มกล่องเลยอะครับ อืม ดูแกะดิ โอ้โห ผมจะทานหมดยังไงเนี่ย มีมาให้ลุ้นทุกวันครับ รู้ว่าผมเป็นคนไทยแล้วก็ชอบอะไรไทยๆ ยิ่งภาษาไทยเนี่ยผมแบบชัดเจน กลีบลำดวน ขนมกลีบลำดวน ขอบคุณมากนะครับ กล่องเบ้อเร่ออย่างเงี้ย ผม เอ่อ ใกล้ถึงวันเกิด เดี๋ยวแบ่งไว้ใส่บาตร แล้วก็ให้ครอบครัวและให้น้องๆทีมงานผมด้วย ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆ ชอบครับ ขอบคุณครับ